ปัจจุบันอุตสาหกรรมความงามกำลังเจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว มีมูลค่าในตลาดมากกว่า 4 แสนล้านบาท โดยเฉพาะเทรนด์การขัดผิวที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งสครับขัดผิวส่วนใหญ่ในอดีต ถูกผลิตมาจากโพลีเอทิลีนบีดซึ่งเป็นเม็ดบีดพลาสติกที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ โดยเฉพาะหากไหลลงในแม่น้ำก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมมากมาย ด้วยเหตุนี้รองศาสตราจารย์ดร.ชวยากรเพชรไพศิษฐ์อาจารย์ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร หัวหน้าทีมผู้คิดค้น และพัฒนา rubber bead จึงได้เล็งเห็นแนวทางในการนำยางพาราซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจ 1 ใน 3 ของประเทศ นำมาวิจัยและคิดค้นต่อยอด หาวิธีพัฒนาเม็ดบีดจากยางพารา สครับผิวขึ้นมาเพื่อทดแทนเม็ดบีดจากพลาสติก โดยมีจุดเด่นไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม สามารถปรับขนาดเล็กใหญ่ได้ตามต้องการ และนุ่มนวลต่อผิวขณะใช้งาน
ปัจจุบันเนี่ย ห้องแลบวิจัยของเราเนี่ย ทำวิจัยเกี่ยวกับยางพารา เราก็เลยมองว่ายางพาราซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศที่มีราคาต่ำเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มมูลค่ามันให้มีราคาสูง โดยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ได้หรือไม่นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของบีดยางพาราเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งบีดยางพาราของเราเนี่ยที่ผลิตได้เนี่ยเราจะไปลดช่องว่างของสครับจากธรรมชาติ ซึ่งสครับจากธรรมชาติเนี่ยแน่นอนว่าในท้องตลาดมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสครับจากผลวอลนัทสครับจากกาแฟ หรือว่าสครับจากข้าวนะคะ แต่ว่าสครับพวกนั้นเนี่ยจะมีข้อจำกัดในการลดไซส์ ไซส์เล็กที่สุดของเขาเนี่ยก็ยังคงมีขนาดใหญ่ มีเหลี่ยมมีมุมมาก เวลาเรานำไปใช้ในการขัดผิวเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเจ็บ ในขณะที่ยาง rubber bead ของเราเนี่ยสามารถผลิตให้มีขนาดเล็กได้เทียบเท่ากับโพลีเอทิลีน microbead ทำให้เราสามารถใช้กับผิวหน้าได้อย่างนุ่มนวลกว่า เราเลยมองว่า rubber bead ของเราเนี่ยน่าจะมีศักยภาพ แล้วก็เป็นลดช่องว่างหรือปัญหาที่เกิดจากสครับจากธรรมชาติตัวอื่นได้ค่ะ
สำหรับนวัตกรรม rubber bead นี้มีคุณสมบัติสามารถดูดซับกับสารในสมุนไพรได้ เช่นขมิ้น ฝาง และอัญชัน เป็นต้น ซึ่งเมื่อนำไปใช้สครับขัดผิว สารจากสมุนไพรดังกล่าวจะค่อยๆออกสู่ผิว ทำให้ผิวได้รับการบำรุงอย่างดี
ทิศทางในการพัฒนา Rubber Beads นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 เฟสด้วยกันค่ะ ในเฟสแรกจะเป็นการนำน้ำยางพารามาเข้าสู่กระบวนการผลิต เพื่อให้ได้ Rubber Beads ที่มีขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ค่ะ และในเฟสที่ 2 นะคะ เราจะสนใจในการนำ Rubber Beads มาดูดซับกับสมุนไพรค่ะ เช่นขมิ้นฝางนะคะ และในเฟสที่ 3 ค่ะ จะเป็นการนำ Rubber Beads ที่มีขนาดเล็กมากๆค่ะ มาพัฒนาเป็นเครื่องสำอางค่ะ เช่นแป้งพับและแป้งฝุ่นค่ะ
จะเห็นได้ว่างานวิจัยสครับขัดผิวจากน้ำยางทดแทนเม็ดบีดจากพลาสติก ผลงานวิจัยจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จในการวิจัยและพัฒนาพืชเศรษฐกิจอย่างยางพาราออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับน้ำยางพารา และยังเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกทางหนึ่งด้วย